อานาราจ๋าสภาพจิตใจเราของเรานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอแม่ก็ท้อ ท้อแต่ท้อไม่ได้อะนึกออกใช่ปะว่า
อืม
อยากจะหลับไปเลยอยากจะนอนไปเลยมันทำอะไรไม่ได้เลยสภาพจิตใจตอนนี้คือแย่ไปหมดแต่ว่าต้องสู้ต่อให้ข้างในมันแย่แค่ไหนข้างนอกมันต้องสู้มันต้องทำแล้วมันจะต้อง แข็งแกร่งกว่าเดิมแค่นั้นเองครับพี่
คิดไหมว่ามันหนักเกินไปสำหรับคนอายุยี่สิบสามปีอย่างเราอะ
โอ้ยหนักที่สุดพลาดที่สุดไม่โทษใครเลยโทษตัวเองอะ ทำไปได้ยังไงวะมันพลาดไปได้ยังไงวะหนูถึงอยากจะเตือนน้องๆทุกคนว่าอะไรสิ่งที่เราทำคิดดีๆ ดูพี่เป็นประสบการณ์เลยหนู สุดท้ายแล้วไม่เหลือใครไม่ต้องโทษใครนะโทษตัวเราเองนี่แหละว่าเราไม่เหลือใครไม่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างมันพลาดไปแล้วแต่น้องก็อย่าลืมว่าอีกอย่างที่เราเหลือก็คือครอบครัวของเรายังเหลือตัวเราเราพลาดเราแก้ไขแต่อย่าไปทำมันเลยเพราะมันเหนื่อยมากมันท้อมากในสิ่งที่เราจะต้องหาเงินคืนทุกวันในสิ่งที่เราจะต้องมานั่งโดนคนอื่นด่าโดนเจ้าหนี้ด่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองแต่มีใครบ้างล่ะที่เกิดมาแล้วอยากโดนด่ามีใครบ้างล่ะเกิดมาแล้วไม่อยากเกิดมาแล้วต้องลำบากก็ต้องมานั่งหาเงินหลักแสนทุกวันน่ะต้องมานั่งกรีดต้องการต้องมานั่งทุกข์ใจอ่ะไม่มีใครอยากทำคนเลือกอยากมีความสุขอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้คิดดีๆอย่าเอาบทเรียนของพี่ไปเป็นตัวอย่างแค่นั้นพอในครั้งนี้
เราเอาเงินไปทำอะไรอะ
อย่างที่หนูบอกเลยพี่เอาเงินไปทำอะไรหรอมันก็เป็นเงินหมุนๆแหละ เราขายอยู่แล้วอะ
อืม
อืม
ทุกคนจะอ่านโพสต์อยู่แล้วว่ารอยี่สิบวันสามสิบวันมันเป็นปกติอยู่แล้วว่ามึงเอาไปหมุน
อืม
คนซื้อต้องรู้อยู่แล้วมันปฏิเสธไม่ได้ว่าคนซื้อจะไม่รู้เอาหมุนตรงนี้เอาไปทำอะไรหรอแม่ ก็เอาเนี้ยแหละหลายอย่างที่เราต้องเริ่มทำกล่องสุ่มนั่นเลยขึ้นมา แต่เดิมเนี่ยเราก็ขายของเราอยู่แล้วแต่พอทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องเนี่ยเราจะเกิดภาวะที่มันจะต้อง ใช้เงิน แต่ครั้งที่มันโดนคดีมากๆมาเนี่ยยอมที่เราคนจะเห็นคดีหนูอยู่มันต้องใช้เงินจำนวนมากเพราะคดีบางคดีเนี่ยทนายไม่กล้ารับหรือว่าคดีบางคดีเนี่ยเราต้องใช้เงินประกันตัวสูงเราจะหายังไงได้เราก็เลยขายกล่องสุ่มตัวนี้ขึ้นมา ลูกค้าก็มีการให้ความสนใจแต่การที่ขายอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเราโกงเราก็คิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องหามาคืนได้เพราะทุกครั้งที่หนูเปิดบินเนี่ยหนูก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนขายของก็ได้ผลกำไรมาบางทียอดหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งเปิดสิบคนเราก็ไม่สามารถหาเงินมาคืนทั้งสิบคนได้แต่มันได้จากเงินที่เราไปลงทุนขายของเนี่ยมาให้เขาได้
อืม
เราทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆทำมาโดยตลอดโดยไม่มีปัญหาอะไรแต่มันมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่เริ่มจากการที่เขาเคยได้จากเราไปแล้วนะได้ไปเจ็ดแปดหมื่นแล้วอะแต่พอครั้งนี้เขาไม่ได้แต่เขาได้เงินทุนตัวเองได้ไปแล้วเท่ากับเขาไม่เสียหลายอะไรเลย
อืม
คุณได้เงินทุนไปคุณก็เคยได้แต่ครั้งนี้แค่คุณไม่ได้แต่คุณได้เงินทุนคุณไปนี่ คุณกลับรอไม่ได้มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวทุกอย่างมันชะงักมันหยุดก็เลยทำให้ทุกคนกูมาขอเงินหนูทีเดียวห้าร้อยกว่าคนมันก็เลยเกิดอาการที่ล้มจากที่เราทำอยู่ดีห้าร้อยกว่าคนนั้นเขาขอเงินคืนเพราะมันขาดความเชื่อใจแล้วว่ากูจะได้หรือกูไม่ได้
อืม อืม
เราก็เลยมานั่งจับคุยกันแม่หนูขอเวลานะหนูขอโอกาสนะเนี่ยรอบแรกที่หนูขอเวลาขอโอกาสหนูก็คืนได้จากห้าร้อยกว่าคนอ่ะจนเหลือแค่เก้าสิบแปดคน
อืม
และเก้าสิบแปดคนก็ยังให้เวลาอยู่หนูก็เชื่อเวลาว่าหลังจากนี้เราได้ประสบการณ์แล้วเราได้ทีมหลังบ้านมาใหม่แล้วเราได้ความคิดอะไรใหม่แล้วเราได้โอกาสจากวันนี้แล้ว ห้าสิบล้านหรือหนี้สิบสองล้านแป๊บเดียวเราก็หาได้แค่เราไม่สร้างหนี้เพิ่ม และเราหยุดในสิ่งที่มันไม่ควรทำ เราใช้สติมากๆขึ้นเรามีทีมหลังบ้านที่ดีที่แข็งแรงทำแบรนด์อะไรมาก็ได้เจ้าของแบรนด์รวยกี่คนสินค้ารวยกี่คนทำธุรกิจรวยกี่คนเขารวยได้หนูก็ต้องทำได้เหมือนกันไม่ใช่หนูคนเดียวที่มีหนี้ห้าสิบล้าน แล้วจมแล้วจมเลยบางคนก็เป็นหนี้เป็นพันล้านร้อยล้านเขายังกลับมายืนได้อยู่เหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่เวลา ถ้าวันนี้หนูติดคุกในเรื่องของติดคุกพี่หนูติดคุกไปแล้วมันจบ ถามว่าหนูอยู่ในคุกได้ไหมหนูอยู่ได้แต่หนูไม่อยากอยู่
อืม
หนูไม่อยากอยู่แต่หนูอยู่ได้ไม่มีใครอยากติดคุกพี่ หนูไม่อยากอยู่เลยเพราะครอบครัวหนูก็ยังมีอยู่แต่หนูแค่ขอเวลาแค่นั้นเองขอโอกาส ให้โอกาสหนูในการที่ทำมาหากินไม่ได้ให้โอกาสไปยืนในเป็นนาราเคปกระเทยที่เดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้วนาราเคปมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันหยุดแล้วแต่แค่ขอโอกาสจากลูกหนี้เจ้าหนี้หนูเนี่ย ขอโอกาสจากเจ้าหนี้หนูอ่ะให้หนูได้ทำมาหากินหน่อยให้หนูได้วางแผนใหม่หน่อยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละยูจะหามาให้
กลัวไหม
โดยที่สุจริต
อืมกลัวไหมคะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคนจะไม่เชื่อถือเราอีกแล้วแล้วก็ไม่มีใครกล้าซื้อของเรา
อย่างในปัจจุบันเลยไม่ต้องกลัวเลยเกิดขึ้นแล้วอย่างในระบบ TikTok อะค่ะ ขายไม่ได้จากที่วันนึงเราขายได้ หกพัน ออเดอร์ สองพัน ออเดอร์ สามพัน ออเดอร์ขึ้น ตอนนี้เหลือแค่หลักร้อยหนูถึงบอกว่าพี่สื่อมวลชนทุกคนแม่ต้องช่วยหนูแล้ว การขายของในระบบ TikTok เนี่ยเราไม่ได้เอาเป็นเงินไปหมุน ถ้า TikTok เราขายเนี่ยจะได้เงินมาจนกว่าของเนี่ยถึงมือลูกค้าถ้าของไม่ถึงมือลูกค้าเราไม่ได้เลยตอนนี้ลูกค้าคิดว่าอีลาเนี่ยซื้อสองร้อยห้าสิบบาทก็เอาเงินไปหมุนสองร้อยเก้าสิบบาทก็หมุนกูไม่ได้ของแน่นอนเป็นไปไม่ได้ลูกค้าจะได้ของไปในสิ่งที่ลูกค้าสั่ง ตอนนั้นเงินถึงจะเข้ามาหาหนูภายในสิบสี่วันยิ่งหนูขายได้เยอะหนูใช้หนี้ได้เยอะของหนูทุกอย่างมีคุณภาพของหนูทุกอย่างมีอย.ถูกต้องทุกอย่างหนูถึงบอกว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวนะแม่ไม่ต้องกลัวนะสั่งของไปมันต้องได้สิมันไม่ใช่กล่องอันนั้นเพราะกล่องอันนั้นมันเป็นกล่องที่เราโพสแล้วเขารอ ระยะเวลาเราพูดอยู่แล้วว่าสามสิบวันคุณรอได้คุณก็โอเคแต่อันนี้เราพร้อมส่งเลยเราเป็นระบบของ TikTok เลยถ้าสมมติเราไม่ส่งเราไลฟ์ขายไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่ส่ง TikTok ปิดช่องเลยนะมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ลูกค้าซื้อหนูเถอะอันนี้ไหว้ลูกค้าเลยนะให้หนูได้ไปต่อเลยและหนูรู้อยู่แล้วว่าถ้าหนูกลับไปขายของดีหรืออะไรก็ตามเนี่ย นาราเคปกระเทยอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแม่ลองคิดในสิ่งที่หนูเคยทำบ้างสิในสิ่งที่หนูเคยสร้างบ้างสิหนูสร้างประโยชน์อะไรได้หลายอย่างวันนี้หนูรู้แล้วว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำครั้งนี้หนูจะกลับมาเป็นนาราเคปกระเทยที่ ไม่ใช่ชื่อเสียงแล้วแต่กลับมาเป็นนาราเคปกระเทยที่มีความคิดที่ดีมากขึ้นและช่วยเหลือใครได้หลายๆคนในสิ่งที่เขาผิดพลาดใช่ไหมแม่
ถ้าสมมุติว่ามันขายไม่ได้เลยเรามีแผนสำรองไหมว่าเราจะทำยังไงต่อกับชีวิตเรา
แผนสำรองเหรอสิ่งที่หนูคิดไว้เลยนะพี่ หนูเนี่ย คิดไว้แล้ว หนูจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้เงิน คือ ไม่รู้
ก็คือเราจะสู้เราจะสู้
เราเล่นเราเล่น เราเล่นรู้แล้ว เราอ่ะหนูได้ถามผู้ใหญ่คนหนึ่ง ว่าถ้าหนูขายของเงี้ยไม่ได้หนูจะทำยังไง
อืม
เราก็ไม่ต้องออกหน้าสิ
อืม
เราก็อยู่หลังบ้านสิ
อืม
เราก็อยู่หลังบ้านสิแต่เราใช้ความคิดของเราเนี่ยสร้างคนใหม่ขึ้นมา
อืม
ความคิดที่เขาทำนั้นเราปรึกษาผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาเป็นนักเป็นนักการตลาดแผนสองของหนูเลย เอาผู้ใหญ่เอาทำให้คนออกหน้าสิเด็กมีกี่คนที่เป็นพนักงานเรา TikTok คุณสามารถช่างสสร้างได้หลายช่องให้เด็กไปขายสิเจ็ดช่องขายได้วันละร้อยนู่นทุกวันนี้หนูขายได้สองร้อยออเดอร์เลยสองร้อยออเดอร์ก็หกหมื่นแม่เราเอาหกหมื่นคูณเจ็ดสิ กี่แสน
อืม
โดยที่เราไม่ต้องออกหน้าก็เป็นไปได้ เราให้เด็กของเราทำก็เป็นไปได้เพราะเราสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนอื่นได้ แค่นั้นแหละมันก็คือในสิ่งที่เราทำได้ เงินน้อยนิดเราทำไม่ได้ละเราก็เริ่มจากธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นอย่างสมมติว่าเราอาจจะเอาสินค้าตัวนี้อย่างพูดตรงๆว่า หนูคิดอยู่ว่าหนูจะไปขายป้ายทะเบียนแล้วป้ายทะเบียนอันนี้มาแล้วก็ไปบวกบวกกับตรงนี้หรือว่าเป็นนายหน้าหาที่อ่ะ
อ่า
ขายอันเนี้ยมันก็ได้เงินก้อนมาอะไรเงี้ยหนูก็เลยลองถามว่าหนูจะสามารถเป็นนายหน้าอะไรเงี้ยได้ไหมทำทุกอย่างเลยอ่ะเราอยู่เราอยู่
ก็คือก็คือจะทำทุกทางไม่ยอมติดคุกแน่นอน
ใช่ ทำทุกทาง คือทำทุกทางไม่ยอมติดคุกไม่อยากติดคุกไม่อยากติดคุกไม่อยากเข้ามาในคุกไม่อยากฆ่าตัวตายอยากสู้ให้ถึงที่สุด อย่างที่หนูบอกว่าแผนสำรองแผนสองนั่นคือการที่ทำโดยที่เราไม่ต้องใช้ชื่อเสียงในโลกโซเชียล
อืม
มันมีอีกหลายธุรกิจที่ไม่ต้องใช้โซเชียลในการประกอบทำมาหากินมันยังมีอีกหลายธุรกิจที่สามารถได้เงินก้อนใหญ่มาโดยที่เป็นอาชีพที่สุจริตนะ
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้โซเชียลก็ได้และนั้นก็ยังมีได้โอกาสจากผู้ใหญ่ที่เขายังให้หนูมาค่ะและอย่างวันนี้ก็ขอโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยเผื่อใครจะมีแนวทางหนูไม่ได้ขอยืมเงินนะเผื่อจะมีแนวทางที่แบบว่า เฮ้ย เอาของมาเครดิตมาขายได้ก่อนลูกอย่างนี้หนูก็ทักแบบพี่พิมพ์ริพายแต่เขาไม่ได้ตอบนะอะไรเงี้ยแม่หนูขอแบบเอารับของมาขายได้ไหมเราก็พยายามหาทุกช่องทางเลย ขอเอาของมาขายก่อนนะเดี๋ยวหนูอ่ะจะได้แบบขอราคาส่งหรือว่าผู้ใหญ่คนไหนเนี่ยจะเอาของเนี่ยเอ็นดูเด็กคนเนี้ยเอาของไปขายสร้างเครดิตไปก่อนก็ได้ลูกแล้วก็เอาไปขายแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสร้างเครดิตกันอะไรเงี้ยก็ยังมีผู้ใหญ่บางคนก็โรงงานขนมอะค่ะก็ทำขนมให้หนูมาก่อนเลยแล้วก็ไปขายสิบสี่วันก็มาใช้หลายคนก็ช่วยหนูก็เลยอยากจะบอกว่ามีผู้ใหญ่คนไหนที่ช่วยหนูได้เนี่ยก็ช่วยหนูหน่อยนะหรือว่าเป็นไม่ได้ช่วยในเรื่องเงินหรอกช่วยในเรื่องความคิดในประสบการณ์โอกาสในสิ่งที่อยากจะจ้างงานให้ไปทำงานอะไรเขาก็ได้นารามาทำตอนนี้ให้แม่ซิคิดคอนเทนต์ให้แม่ซิหนูก็ทำหนูก็สู้แค่นั้นเอง
โอกาส อะไรที่เราอยากจะแก้ไขที่สุดในเรื่องเรื่องที่ผ่านมา
คำพูดตัวเอง คำพูดอารมณ์ คำพูดอารมณ์เห็นไหมล่ะสุดท้ายหนูไม่เหลือใครเราไม่โทษใครเราโทษตัวเองคำพูดอารมณ์อยากจะแก้ไขมากที่สุดแล้ววันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องแก้เราต้องทำ อันดับที่สองคือ ความอยากจะมีอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นเราต้องแก้ และอันดับสุดท้ายอันไหนควรมีหรือไม่ควรมี มันควรที่จะต้องแก้ตรงนี้และสิ่งที่อยากทำมากที่สุด นั่นก็คือ อยากกลับไปมีเพื่อน
อืม
เหมือนเดิม
เออ
คือทุกวันนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มีใครแม่เพราะว่า เพราะว่าเราอะ เขาเอื้อมกับเราแล้ว ผิดที่เราเองแหละแต่หนูเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่หนูอะ เขายังดูอยู่หนูอยากจะบอกหนูคิดถึงนะแล้วก็ เชื่อว่าเรากลับไปแก้ไขแล้วหมดหนี้หมดสินเขาก็พร้อมที่เราจะแบบว่า enjoy กับลูกกลับมาลูกเพราะเราได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าหนูแก้ไขแล้วนะแม่คนเราไม่มีเกลียดกันตลอดหรอกคนเรามันจะไม่ทิ้งกันตลอดหรอกหนูเข้าใจเลยว่าห่างไปก็ดูดูยีราทำตัวสิใครอยากจะมาคบนึกออกป่ะแต่เรา
คือเรารู้ตัว
ใช่เรารู้ตัวอยู่แล้วแต่พอเราแก้ไขได้เราก็รู้ตัวว่าแม่หนูแก้ไขได้แล้วนะ
อืม
งั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่เขาหายนะเขาก็ทักมานะให้เรายืมเงินด้วยจากคนที่หลายคนแบบว่าเขาทะเลาะกับมึงอะไรเงี้ยเขาให้หนูยืมเงินห้าแสนห้าแสน
อืม
พอจะพูดชื่อได้ไหม
พี่มิกพี่มิก
อ๋อ
ใครอีกคนหนึ่งพูดไม่ได้พี่มิกให้ยืมมาห้าแสนอีกคนหนึ่งก็ให้ยืมมาห้าแสนแล้วก็ได้มาใช้หนี้คนอย่างเงี้ยหลายคนก็คิดว่าโอ๊ย เขาเกลียดมึงอะไรเงี้ยเขาก็ให้ยืมมา
คือคือเราไปขอขอยืมเขาหรือเขาหยิบยื่นมาให้เองว่ามี
ขอเลยโอนเลยแป๊บเดียวแล้วก็มีพี่หนูจะบอกอะไรแม่เกิดเรื่องว่าหนูยืมยืมได้แค่ห้าคน พี่มิกนะคะแล้วก็ คนรู้จักกับพี่มิกให้ยืมมาแล้วก็มีของพี่ที่รู้จักกับพี่มีนพี่พี่บูมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แม่ตัวเอง แค่นั้นห้าคนที่ได้มาหลังจากนั้นหาเองหมดเลย
เขาพูดอะไรกับเราบ้างอะคะคนเหล่านั้นที่เขาให้โอกาส
เขาไม่พูดเขาไม่ถามเพราะเขาเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขารู้ว่ามันคืออะไร เขาก็เลยให้ไปจบแล้วก็มีก็มาคืน
คือให้โดยไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยเลขบัญชีมาแค่นั้นค่ะจบ
ซึ้งซึ้งใจแบบ
ซึ้งใจที่สุดแล้ว ไม่กล้ากลับไปเจอหน้าเขาแล้วกลับไปทีคือวันที่คืนเงินแล้วก็ วันที่เราพร้อมทุกอย่างแหละ
เป็นเป็นเป็นจุดที่เราเสียใจสุดไหมเพราะเรื่องเพื่อนเหมือนเราเคยเคยตัดพ้อแบบเออไม่เหลือใครแล้ว
เรื่องเพื่อนอ่ะเราเคยเสียใจครั้งหนึ่งแล้ว เราทบทวนตัวเองแล้วมันเกิดจากเราแล้ว ไม่เสียใจเสียใจที่ตัวเองทำไมทำตัวเองเป็นแบบนี้ทำไมทำให้ตัวเองเชื่อจากที่แบบมีความสุขดีๆอยู่แล้วมึงเป็นนาราเครปว่าเธอสูงที่สุดอยู่แล้วอ่ะมันก็โทษใครไม่ได้แล้วโทษตัวเองสิอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเริ่มใหม่
สูงที่สุด
แล้วหนูก็เชื่อว่าวันที่เราหมดหนี้หมดสิน หนูสามารถเป็นสิ่งที่ทำให้ใครใครหลายๆคนได้รู้เลยว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำแค่นั้นเองแม่ เมื่อยใช่ไหม
ไม่นะวันนี้มีผู้เสียหายเยอะไหม
เยอะเพราะว่าเปิดบิลเนี่ยมันมีห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทใครๆก็อยากจะเปิดบิล ห้าร้อยบาทก็มาร้อยกว่าคนแล้วแม่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทก็ร้อยกว่าคนแล้วแต่หนูก็พยายามจะปิดยอดเล็กๆก่อนแต่เราก็ไม่อยากจะปิดยอดเล็กๆทุกคนเพราะเดี๋ยวคนก็บอกยอดใหญ่กว่ากูไม่ได้ล่ะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเฉลี่ยเฉลี่ยให้เท่าเท่ากันยอดหลักแสนก็มี แต่ไม่เหมือนกล่องสุ่มอีกล่องสุ่มอะ สองล้านบ้างสามล้านบ้างเพราะเขาเพราะว่ามันเห็นกำไรเยอะไงนึกออกไหมแม่เขาก็แบบอัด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 มาแต่พอเป็นอย่างกล่องเปิดบิลเนี่ยมันได้กับแบบสองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยก็ห้าร้อยเขาก็มาบ้างเปิดบิลสามร้อยก็มันก็เลยดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
เออตอนนี้เหลือเหลือกี่กี่รายฮะที่
เปิดบิลน่ะเหรอตอนนี้เปิดบิลพี่เพิ่งเริ่มจะเริ่มเคลียร์เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันจะต้องใช้ตารางหลายอย่างเพราะคนมันเยอะคนมันจำนวนมากว่าเราจะคืนเงินยังไงก็ใช้ตารางก็ถ้าพูดตอนนี้ใช้หนี้หนี้ไปเนี่ย มันหลายคนเราต้องผ่อนเราต้องแบ่งงวดให้มันได้ถั่วๆเท่ากันบางคนนานไปอะไรบ้างก็นานๆไปตอนนี้ก็ใช้ได้ถ้าเป็นหนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ได้แล้วสามเปอร์เซ็นต์
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ ใช่แต่
จากนี้นี่คือตอนนี้คือเราเป็นคนใหม่แล้ว
เป็นคนใหม่ เป็นนารานี่แหละแต่เป็นคนใหม่
คิดดี คิดดีทำดีพูดดี
คิดดีคิดใหม่ ทำใหม่ ไม่ทำอะไรอันเดิมตอนนี้หลายคนโซเชียลก็จะต้องมาคอมเมนต์ว่า ก็เห็นวนลูปเป็นแบบเดิมอะไรแบบเดิมใช่มันเป็นแบบนั้นแหละเมื่อก่อนแต่อันนี้มันจะเป็นปัญหาครั้งที่ใหญ่ที่สุด มันไม่ใช่ปัญหาที่แค่คนสองคนแต่เป็นปัญหาหลายคนมาก มันไม่ได้แล้วขอตอนนี้ด่าอะไรเรายอมรับหมดแล้วดูเลื่อน TikTok พอเห็นเป็นหน้าหนูดูเลื่อนเลยจ้ะที่ไปสัมภาษณ์มันเลื่อนออกเลยไม่ดูไม่ฟังไม่อ่านคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นออกลงคลิป TikTok แล้วกูออกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามฮิวใจให้ตัวเองได้มีกำลังใจเราขาดกำลังใจไปตรงเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้หนูพยายามที่ ไม่ค่อยอ่านคำด่าแล้วเท่าไหร่แล้วเราเราอยู่ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าคำด่ามันเป็นยังไงเนาะเขาด่าคนด่าเดี๋ยวพอวันหนึ่งได้ดีมาเขาก็ชมเรามันเป็นธรรมดาของโลกโซเชียลเราต้องเข้าใจในสิ่งตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์ให้เขาเห็นแค่นั้นพอ แม้วันนี้ล้มโดนด่าล้มก็หาว่าวนลูปที่เดิมก็ลองกลับไปดีสิคนก็ชมเราแค่นั้นเองก็อยู่ที่การที่เรากระทำให้เขาเห็น
เคสไหนที่ทำให้เราคิดได้คือโดนคดีหรือว่าเรื่องที่เราโดนหาว่าโดนโกงว่าโกง
คือจริงๆอ่ะหนูคิดได้ตั้งแต่ตอนที่หนูโดนคดีครั้งแรกแล้วตั้งแต่หนูโดนคดีเราคิดได้อยู่แล้วแต่แค่เรายังแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุด
อืม อืม
แต่พอครั้งนี้พอเราแก้ไขปัญหาไม่ถูกจุดปัญหามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆพอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันเป็นปัญหาที่หนัก
ลงบินลง
ที่กว่าเด็กคนนี้มันจะรับได้
อืม
มันเลยทำให้เราจุดคิดได้ว่าอ๋อ มันเกิดจากคำพูดมึงนี่มันเกิดจากอะไรเนี่ยมันคิดได้เมื่อสายไปแล้วแต่มันก็สามารถแก้ได้ใช่มันหนักเกินไปหนูก็รู้สึกว่าโอเคได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราก็
มันหนักเกินไป
ทำให้เขาเห็นแค่นั้นพอแม่
มันก็มีเพจออกมาแฉว่าเราเอาเงินไปหมุนเพราะว่าเราติดการพนันจริงไหม
อืมถ้าหนูคือหนูว่าเอาตรงๆนะพูดแบบไม่แอปเลยอะ เราเคยโดนข้อหารีวิวเว็บพนัน
อืม
แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเว็บพนันมันเล่นแล้วมันได้ไหมล่ะ
อืม
เรารู้อยู่แล้วมันเล่นได้เราได้ไหมล่ะเรารู้อยู่อะเราเรารู้เลยว่ามันเล่นแล้วมันได้ไหมล่ะเราจะโง่ไปเล่นทำไมอะนึกออกไหมพี่นึกออกใช่ปะอย่างที่บอกเงินไปทำอะไรก็เอาเงินตรงนี้มาจ่ายคนนี้เอาเงินตรงนี้มาจ่ายคนนี้ครับพี่แค่นั้นพอ
อืมเราก็เลยต้องรับไปเพื่อให้เราได้มีเงินไปหมุน
ใช่อืม ใช่
ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนเลยเสือเว็บพนันแล้วก็บัญชีม้าที่เขาลงโพสต์คริปโตร้อยล้านถ้าหนูมีร้อยล้านนะแม่หนูใช้หนี้ไปหมดแล้วหนี้สิบสองล้าน
อืม
สิบห้าล้านใช้หมดแล้วไม่ต้องมานั่งโอ้โหเหนื่อยให้คนมาด่าเรานั่งไลฟ์สดกลับมานั่งขายเคปเหนื่อยไม่เอาหรอกป่านนี้หนูก็ใช้หนี้แล้วก็เริ่มชีวิตใหม่สิ
แต่เราก็ยินดีที่จะไปจุดเริ่มต้นใหม่ที่แค่ขายเค
เหมือนนับหนึ่งใหม่
ปแบบ
มันนับแบบนับ
อย่างเงี้ย
เออ
ศูนย์นับเลยอ่ะ
ขายเคปเหมือนที่เราเคยเป็นมาไม่ได้แบบจับเงินล้านเงินอะไรขนาดนั้น
มัน ตอนนี้มันอยู่ที่มันมันล้ม อะไรเงี้ยตึ้งมันล้มไปแล้วศูนย์ละเราเคยกลับมาได้มันก็ธรรมดา เราเคยมาจากศูนย์แล้วทำไมเรามาเป็นนาราเครปกระเทยได้
อืม
วันนี้เราเริ่มจากศูนย์เราก็กลับมาเป็นนาราเครปกระเทยใหม่ได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ดีเท่าเดิมเราไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง
อืม
อาจจะไม่ดีเท่าเดิมอาจจะแย่กว่าเดิมหรืออาจจะสูงกว่าเดิม มันก็ขึ้นอยู่ในเรื่องของอนาคตที่หนูไม่สามารถตอบไปได้แค่นั้นเอง
แต่เราก็ขอได้ได้ได้เริ่มทำใหม่ละ
อัน
ขอได้เริ่มทำใหม่ขอให้เวลาได้ใช้หนี้ตอนนี้หนูไม่ได้อยากกลับมาเป็นนาราเครปกระเทยแล้วว่าหนูอยากใช้หนี้ให้หมด
เป็นอะไรอ่ะแล้วหนูอยากเป็นอะไรแล้วหนู
หนูอยากเป็นอะไรรู้ป่ะ
อืม
ตัวแม่อะ หนูอยากเป็นตัวแม่นาราเครปยิ่งกว่าตัวแม่เครปกระเทยอะใช้หนี้หมดแล้วสง่าไปนักธุรกิจอะ
อ่า
เออก็คือ
อืม
เป็นเจ้าของแบรนด์นักธุรกิจที่ฉันเคยล้ม
อืม
ติดหนี้ จากอะไร
อาจจะอยู่เบื้องหลังไปแล้วให้คนอื่นขึ้นแทนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกใครจะขึ้นแทนฉันไม่มี
เออ
มันต้องเป็นอีดารานี่แหละแต่แค่ให้รู้ว่าเออนี่แต่เราใช่อาจจะเป็นเบื้องหลังก็ได้แต่จริงๆเราก็อยากออกเบื้องหน้าแม่นึกออกปะ
ก็เหมือนแผนสำรองด้วยไง อืมอืม
แต่สุดท้ายที่หนูว่าคิดว่าเราอาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์อยากเป็นนักธุรกิจ
อืม
ที่เคยล้มเคยผิดพลาด เคยให้ได้รู้ว่าการจะทำธุรกิจอะไร คนข้างหลังสำคัญกับเรามาก
อืม
แค่นี้วันนี้หนูจะเดี๋ยวแม่ลองดูสิหนูจะลองสิหนูมีบ้านข้างหลังแข็งและทำได้ไหม แค่นั้นเอง
นี่พี่พี่ถามแบบชาวบ้านเลยนะ
เออ
เมื่อก่อนเราแบบมีเงินทำคอนเทนต์แจกเงินตามตลาดซื้อของอะไรเงี้ยแล้วอะไรทำให้เราล้มแล้วก็มาทำกล่องสุ่ม
เออ ไม่มีใครจ้างงานไง
อืมเอาไปทำยังไง
คนจ้างงานเราอ่ะเขาก็ให้สปอนเซอร์เราสิแล้วก็สปอนเซอร์ค่าตัวหนึ่งเราก็สามารถเรียกได้
อืม
พอเราเรียกได้เราก็โอเคให้เขาไปช่วยเหลือเขาไป
มันก็คือก่อนหน้านี้เราไม่เก็บเงินเลยเหรอตอนที่เขาจ้างงานเราเยอะๆอะไรเงี้ย
เอาตรงๆปะจ้างงานตอนนั้นเราไม่ได้เก็บเงินเลย เราให้แต่ คอนเทนต์
อืม
อืม
ชื่อเสียงถึงบอกไงหนูถึงพลาดในเรื่องของการบริหารเงินในเรื่องของหลังบ้านถ้าเรามีหลังบ้านที่ดีคลิปหนึ่งเขาจ้างคุณสมมติแสนหนึ่ง เธอก็ใช้แค่นี้นะ
อืม
เธอต้องเก็บสิ อีนี่ใช้อย่างเดียวเลย แม่เหมา เหมาค่ะหนูเหมาค่ะมันก็กลายเป็นที่ว่าโอเค
อืม
พังเพราะไม่มีระบบการวางแผน
อืม
แค่นั้นเองใช่แต่เราได้กลับมาคือแค่ชื่อเสียงที่คนรักเราคนชอบเราแต่สิ่งที่เราไม่ได้กลับมาคือเงินเก็บ
อืม
แค่นั้นเองแม่
วงการโซเชียลมัน
เราเสียใจไหมแบบเหมือนวันนั้นที่เราแจกเงินไงแต่ภาพลักษณ์เราคนชมเยอะไงตอนนั้นแต่ตอนนี้แบบ
อืม
มีคนรักเยอะไง
กลายเป็นคนด่าแทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ธรรมดา เสียใจไหมเสียใจในใจอะเสียใจอยู่แล้วแต่เราจะพูดอะไรได้อะ เราเลือกเราทำของตัวเราเอง เสียใจอะไรไม่ทันแล้วล่ะมันต้องตัวนี้มันต้องลุกขึ้นมาสู้มาแก้ไข มาทำใหม่เริ่มใหม่สิดาราเริ่มใหม่สิ
อืม
ใครช่วยมึงไม่ได้แล้วมึงทำของตัวมึงเองมึงจะไปขอโอกาสใครเขาไม่ให้มึงแล้วมันสี่ห้าครั้งแล้ว ก็เอาเหอะแก้ด้วยตัวเองนะลูกนะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่คนเกลียดเราทุกคนนี่
อืม
ก็ยังมีคนที่เข้าใจเราอยู่ยังมีคนให้กำลังใจเราอยู่แค่เราพิสูจน์ให้เขาเห็นเราจริงใจกับเขาอะพี่คิดดูสิหนูขายความจริงใจอะ หนูติดหนี้ หนูเหลือเงินก้อนสุดท้ายอ่ะหนูจะบินไปต่างประเทศก็ได้ไม่จำเป็นต้องพูดอังกฤษเก่งอะไรก็ได้เรามี contact เราไปอยู่ต่างประเทศสบายใจละเอาครอบครัวไปอยู่แบบสบายใจละทำงานที่นั่นก็ได้สบายใจละแต่เราเลือกไม่ทำเราขอเลือกใช้ความจริงใจอยู่ที่เนี่ยใช้หนี้ใช้สินขอใช้ความรู้สึกความซื่อสัตย์ต่อเจ้าหนี้ของเราเพื่อใช้หนี้ใช้สินให้มันหมดไปและตัวนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้ว่าความจริงใจที่อินารามีความจริงใจที่นาผิดพลาดมันจะเริ่มต้นใหม่แบบสวยงามและเป็นประสบการณ์ให้กับเด็กๆได้แค่นั้นเองแม่
อ่ะสุดท้ายแล้วขอไปเล่าไปประสบการณ์หน่อยคือโซเชียลเนี่ยมันหอมหวานเนาะแต่ ถึงจุดหนึ่งมันก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน
ธรรมดาโซเชียลเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีได้โซเชียลก็ทำให้เราดับได้เหมือนกันเหมือนคำที่ว่าแม่สร้างขวัญได้ <laughs> แม่ก็ทำลายขวัญได้เหมือนกันธรรมดาค่ะพี่โลกโซเชียลจริงๆเราไม่ต้องสนใจอะไรมากมาย เราทำตัวเราให้ดีก็พอวันหนึ่งที่เราได้ดีเขาก็จะชมเรา วันหนึ่งที่เราโดนด่า เขาก็จะเหยียบเราให้ล้ม เพราะสังคมตอนนี้พูดตรงๆในความรู้สึกของตัวหนูเอง ใครล้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาพร้อมที่จะเหยียบพร้อมที่จะย่ำกับความรู้สึกของเรา เราได้ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการอวยยศ การชมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการที่หาข้อผิดพลาดของเราเพื่อจะทำให้เราล้มนี่คือในโลกของโซเชียล แต่อยู่ที่ว่าเราจะแข็งแกร่งแค่ไหน เราจะสู้ได้แค่ไหนเราจะแก้ไขอะไรยังไงสุดท้ายแล้วโซเชียลถ้าเราเสพมันดีๆเราอยู่กับมันดีๆ เราก็จะได้ดีแต่เราอย่าทำให้มันพลาดแค่นั้นเองเพราะต่อให้คุณขึ้นสูงสุดมันก็จะมีคนจ้องเราอยู่แล้วเราอยากให้มีจุด อะไรเขาเรียกจุดโบเหรอจุดวอร์จุดบีดอะไรนั่นแหละ
จุดบอด
อย่าให้มีหูอื้อ นะอย่าให้มี ทำดีๆคิดก่อนทำแค่นั้นเองก็จะจบแล้วค่ะแม่
นี่ก็คือขอโอกาสจากโซเชียลเหมือนกันนะวันนี้
ขอโซเชียล ขอโอกาส
ขอโอกาสได้ทำงานใช่นี่
เออขอ คือไม่ได้ขอกลับไปอยู่ในนาราเคปเธอละขอเถอะขอเวลาหน่อย อย่าเพิ่งไปแจ้งความนะแม่นะ ขอโอกาสให้ลูกคนนี้ ได้ทำงานกลัวมากไม่รู้จะมารวบตึงวันไหนกลัวไม่รู้จะมารวบแต่ว่ารวบตึงเข้าคุกอ่ะหนูอยู่ได้นะ
อืม
แต่ใจละอายว่ะพี่อยู่ตลอดชีวิตก็อยู่ได้แต่มันละอายใจไม่เสียดายแล้วเพราะตอนนี้คำว่าสมบัติข้างนอกมันไม่มีแล้วไง
โอ้
ถ้าเขาเป็นอะไรเค้กว่าเธอไม่มีแล้วไง
อืม
มาอยู่แต่ความลำบากเราอยู่ในคุกเราก็โอเคอาจจะลำบากนิดหน่อย ลำบากมากอ่ะไม่ได้เห็นโลกคนข้างนอกไม่ได้มีความสุขแล้วอ่ะ แต่เราไม่อยากไปอยู่ไง
อืม
เราอยากแบบขออยู่ได้ตั้งโอกาสขอเวลาขอเวลาขอเวลาให้ได้คิดได้ทำหน่อย ให้มันสุดตัวจริงๆแล้วอ่ะ ค่อย
จะยอม
ค่อยยอม สุดตัวไม่ไหวแล้วแผนหนึ่งแผนสองทำไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
ก็ค่อยยอมแค่นั้นพอ
อ่ะให้เขาฝากช่องทางการขายของเขาหน่อยนิดนึงอ่ะ
อ่าเออ
เออซื้อหนูหน่อยนะแม่ TikTok นะนาราแปดแปดแปดนาราเจ็ดแปดเก้านาราเคปกระเทยสามช่องแม่งเลย อย่าคิดว่าไม่ได้ มันต้องได้สิแม่อย่าฟังคนอื่นนะ ฟังจากปากนารานะ ของหนูดี ขนมอร่อย ของมีคุณภาพดี แม่มาซื้อหนูหน่อยนะ มาอุดหนุนหน่อยนะ อย่าคิดว่าคิดว่าของมันดีจริงมาซื้อหนูหน่อย อย่าคิดมันไม่ได้ มันของมันได้แน่ๆอยู่แล้ว ช่วยหนูหน่อยนะไหว้แหละโอเค
ขอบคุณค่ะ